จบ final แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการปิดเทอมแล้วก็เราจะมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรบ้างหลังปิดเทอมนะคะ เราจะสอบ final เครียดๆแบบเครียดจ๋ามาเนี่ยเราทำอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็คืออยู่โลตัสอยุธยาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคลิป2คลิป3คลิปที่แล้วตอนนี้ก็คือปิดเทอมแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะก็วันนี้เราก็ออกมาจะไปคลินิกนะคะแล้วก็มาแช่อยู่โลตัสก่อนเดี๋ยวอีกประมาณสักชั่วโมงนึงก็จะไปคลินิกนะคะ นัดไป5 โมงเช้าก็เวลาอีกเยอะก็เลยว่าจะเดินวนๆอยู่ในโลตัสเนี่ยแหละว่าจะเผื่อซื้ออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ากะจะไม่ซื้ออะไรเยอะหรอกแกฉันอยากได้ หม้อแบบนี้มาก แต่แบบเราจะต้องมีสักกี่อันกันเชียว อันเดียวก็พอละมั้งกินคนเดียวอ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำอาหารกินเองนะคะ ก็ จะสนใจโซนแบบทำกับข้าวเวอร์ ชาม แล้วก็ถาดแบบนี้ เธอรู้สึกว่าอยากได้อุ้ยถ้วยเกาหลีมีหูอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
Told me that is gold free.
โทรมมากนะคะ ตอนนี้เราก็รอมาเปลี่ยนยางฟันนะคะ หมอต้องดุเราแน่เลยเพราะว่าเราลืมเกี่ยวยาง บ่อยมาก เราไม่รู้นะคะทุกคนว่า เราจะจัดฟันเสร็จเมื่อไหร่ แต่น่าจะเป็นปีหน้ากลางๆปีนะคะ เราเดาว่านะ แล้วถ้า เรามีเงินพอนะคะ เราจะทำรีเทนเนอร์แบบใสแบบเนี้ย เราอยากจะทำรีเทนเนอร์เป็นแบบใสๆนะคะ เราไม่อยากจะใส่แบบแฟชั่นนะ เนี่ย มันก็ไม่ได้ดูดีสำหรับทุกคนนะ แบบการจัดฟันที่ใส่สีๆอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราเป็นวัยรุ่นเราอาจจะอยากรู้สึกว่าอยาก แบบ ใส่สีนู้นสีนี้ แต่พอเราโตมาสักพักเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบ เราอยากจะได้อะไรที่มันแบบ เป็นปกติอะ เราว่าถ้าเรามีเงินนะ เราไม่รู้มันเท่าไหร่ด้วย ถ้าเรามีเงิน ถ้าเราจะฟันเสร็จเราก็จะ ทำรีเทนเนอร์แบบนี้นะคะ ถ้ามีตังค์นะคะ ก็จะจัดแบบนี้ตั้งแต่ที่แรกเลย แต่ว่ามันไม่มีไง มันแพงไง ตอนนี้เราก็กลับถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งยมมาก เพราะง่วงนอน อยากนอนสัก10 ชั่วโมง ยังนอนไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่า เดี๋ยว เราจะกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายโมงเนี่ยเราจะมีติว ข้อสอบให้เพื่อนนะคะ ก็คือเพื่อนตอนนี้อยู่ปี2เราอยู่ปี3เนาะ พอช่วยเขาเสร็จนะคะ ก็จะได้พักผ่อนแล้วนะคะ กินข้าวกัน ทุกคนเราไปซื้ออันนี้ในเซเว่นมา เป็นพิซซ่า oregano cheese นะคะหมดอายุวันที่ 9 อันนี้วันที่เท่าไหร่ อันที่ 6 เห็นพี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ว่ะ ที่เขาตั้งชื่อ TikTok ว่าอะไรนะ ชอบกินอะโวคาโดอะไรสักอย่างลืมละจำไม่ได้ ความจำไม่ดี ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชิมมันจะเป็นยังไงนะแล้วมันแกะไม่ได้ไง ดูหน้านี่ไว้นะคะปวดฟัน รสชาติมันก็เหมือนพิซซ่า <laughs> เหมือนเลย รสชาติคือตามชื่อเลย แต่ texture มันอาจจะไม่ได้เหมือนพิซซ่าแค่นั้นเองเพราะมันเป็นชีส อร่อย นัวๆเค็มๆ ไม่ได้เค็มมากนะแบบมันจะแบบออกเค็มๆหน่อยได้แล้วค่ะ สลัดกับซอสมายองเนส ซึ่งเลิศสมันแตนนะคะ เพราะว่าไม่มีส้อม ไม่มีช้อน ทำไงล่ะหลาว หาสิคะ อะไรกล้ามเหรอปวดฟัน คิดผิดแล้วแหละ เอาสลัดมากินอะเราขอส่องกระจกก่อนเรามีความรู้สึกว่าเหมือนหมอเขาเปลี่ยนขนาดลวดอะทำไมมันปวดจังเลยเออใช่เลย เขาเปลี่ยนขนาดลวดนะคะ เป็นใหญ่ขึ้น มันก็เลยแบบปวด Cheers ไม่ชอบกินผักค่ะ ชอบกินน้ำสลัด กินสลัดทุกวันทำไมยังอ้วน ก็เพราะว่า น้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดก็คือทำมาจากน้ำมันเยอะมากนะคะทุกคน ติวให้เพื่อนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ไปดู YouTube นิดนึง แล้วก็ไปลงคลิป TikTok นิดหน่อย ก็ไม่มีคนดูเลยเสียใจว่ะ รู้สึกหิวอีกแล้วอะค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เรากินแค่สลัดใช่ปะ แล้วเราขี้เกียจทำกับข้าวมากเลยวันเนี้ย เราว่าจะสั่งกับข้าว สั่งดีไหม หมดกันความตั้งใจที่จะทำกับข้าวเองก็คือ เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเราว่าจะจัดห้องสักหน่อยนะคะ เห็นตรงโต๊ะนั่นไหม อันนั้นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังไม่รวมที่พื้นที่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือแบบ ด้วยความที่ว่าเราแบบ มันก็ไม่ได้ มันก็เหนื่อยแหละ แล้วมันก็ถามว่ามีเวลาไหมมันมี แต่ว่า เราแบบถึงห้องปุ๊บถ้าเหนื่อยปุ๊บก็คือทิ้งทุกอย่างแล้วก็กินข้าวแล้วก็ โอเคเดี๋ยวไปเก็บ โต๊ะหนังสือก่อนนะคะ KFC มาสอนนะคะ สรุปแล้วก็คือ ได้ KFC มา ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ เราได้ทำการเผลอหลับไปนะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ซึ่ง หน้าอะไรไม่ล้างอะไรอันนั้นไม่อาบใดๆเลยก็ตื่นมานะคะ ไปจับโทรศัพท์ไปเจอ YouTube น้องเกรซมณีรัตน์ลงคลิปแล้วก็คือ ดูฉ่ำเลย นี่ ชอบน้องมากเลยอะน้องเป็น energy ให้เรามากมากเลย เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาไม่ได้เช้าหรอก คือเมื่อคืนเราตื่นประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม เที่ยงคืนกับตีหนึ่ง แล้วก็ ด้วยความที่ว่าเรานอนหลับตั้งแต่5 โมงเย็นอะ แล้วทีนี้เราก็เลย แบบ เล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่นถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ นอนเผลอหลับไปอีกทีตอนตี 5แล้วก็ตื่น 11 โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป กินข้าวกัน ปกติเราจะเอา iPad ไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็ห่างจากหน้าจอคอมหน้าจอiPad บ้างนะคะ เพราะว่า ตามันไม่ไหว แล้วก็เราก็เลยเอาหนังสือไปอ่านแทนนะ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็ มุมเดิมเลยคือ กินข้าวนะคะ ก็ไม่ได้กินข้าวหรอก เราซื้อเมื่อตอนเที่ยงนะคะ เป็น ฉับฉ่ายมา ผักเน้นๆ แต่เขาทำเค็มไปหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้เค็มไปแต่ว่าพอกินเปล่าๆแล้วมันเค็ม อาจจะกับข้าวก็พอดี เราขี้เกียจหุงข้าวเพราะว่าถ้าหุงข้าวก็อีก 20-30 นาทีกว่าจะได้กินหิวมาก กันนะคะวันนี้เราแต่งหน้าค่อนข้างที่จะ ใช้เครื่องสำอางเยอะนิดนึง เป็นของยูเฟ่นะคะ เป็น คลีนซิ่งบาล์ม นี่นะคะ ถ้าแต่งหน้าหนักๆก็ใช้เยอะนะคะ ถ้าไม่หนักก็ จะใช้แค่นี้นะคะ กลับมาจากทำงานนะคะ แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวน้ำตก คือจะดีมากแต่ว่าเขาไม่มีน้ำส้มสายชูให้นะคะแล้วก็ที่ห้องก็มีน้ำส้มสายชูก็คือจบเลยเขาชอบไก่อ่ะ อันนี้เป็น the best เลยนะคะชอบกินมาก ไปแล้วนะคะคลิปนี้ที่เราทำขึ้นมาหลังจากการสอบ final นะคะว่าเราหลังจากสอบ final เนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ต่อจากคลิปนี้ไปนะคะ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราจะลงต่อนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่น่าสนใจสำหรับเรานะคะ เพราะเราทำคลิปแนวนี้มานาน แล้วก็ มีโอกาสได้ทำแนวนะคะ แล้วก็จะทำคลิปแนวนั้นออกมาบ่อยๆนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย